ครับสวัสดีครับอาจารย์ เป็นคลิปต่อเนื่องเด้อครับ ของเจ้าองค์บากครับ หลังจากไม้แรกใส่ได้อยู่พูนครับพุ่นย้ายมาไม้สองครับใส่ไว้ต้นเสือกนี่ครับ ใบกำลังปงนี่ครับ ใส่ไว้ประมาณจักสิบกว่านาทีนี่แหละครับ อาจารย์ ขันโยนขึ้นแล้วก็สามสี่ชุดเรียกเรียกเรียกมีนกบินเข้าร่วมครับ ผมไปนั่งรุ่นอยู่พุ่นคู่สาอยู่ใต้ต้นดูพุ่นครับ ผมเบิ่งขันบ่ผิดพลาดว่ามันโดดลงซื้อค้อนพะเนียดละครับนี่ ว่ามันโดดลงซื้อค้อนพะเนียดละเสียงนกป่าก็เป็นนกเสียงกลางลงครับ แต่บ่ทันได้เห็นขันโยนบ่รู้ว่าสิจักกุกครับถ้าบ่ผิดพลาดเนาะอาจารย์เนาะแต้มที่สองครับไม้ที่สองครับนับไว้ก่อนเขาข้างเจ้าของคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าเหลียวมาคือยังมันโดดลงซื้อค้อนพะเนียดโอ้ยแม่นครับพุ่นเห็นทหารบานเพอเวอร์ดินบับบับอยู่ครับโอ้โอ้ฟุกแล้วมือนี่ฟุกแล้วมาถือปองครับ ได้สองไม้กับสองแต้มเลยครับโอ้ขันแป๊บเดียวครับเพิ่นนี่เออไม้นี่ขันแป๊บเดียวครับ นี่ อาจารย์เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่นี่นี่ เห็นไหมครับ นี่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 ติดอยู่ปลายพะเนียดนี่ครับ โอ้หมาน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 ครับสองไม้สองแต้มเลยบานเดี๋ยวลงมาก่อนครับ อาจารย์ตัดภาพตอนลงมาพุ่นละครับ นี่ครับอาจารย์ แต้มสองครับ แต้มสองไม้สองแต้มสองครับ ของเจ้าองค์บากครับเอานี่ครับ ไม้นี่ขันแป๊บเดียวครับสิบกว่านาทีเข้าร่วม เรียบร้อยเลยครับ แต้มสองไม้สองเดี๋ยวสิไปหารถพุ่นละครับเอาเอาหมวกปกไปจังซี่ละเนาะไปปลดอยู่รถอยู่พุ่นละครับ ถุงเขียวก็อยู่พุ่นอ่านี่ครับอาจารย์ ไม้สองแต้มสองครับ นี่แต้มแรกครับ แต้มแรกยังอยู่ในถุงอยู่ครับ นี่นี่แต้มสองยังไม่ได้ปลดครับ เดี๋ยวปลดออกก่อนเด้อครับ ผมอ่าครับปลดออกมาแล้วพี่น้องโอ้วานเป็นเทพพนมเว้ยอ่าแต้มที่สองไม้ที่สองครับ ติดตามตอนต่อไปคือเก่าครับผมอ่าครับสองแต้มสองแต้มครับสองไม้กับสองแต้มกับเจ้าองค์บากครับ เดี๋ยวมาแรงว่ากันไหมอีกครับผมสองแต้ม